สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมชมคุงเช่นเดิมใน Online Station Scoop นะครับ หลายคนฮะคงรู้จักกันดีครับกับ VR อุปกรณ์เล่นเกมยอดฮิตที่พาผู้เล่นนะครับเข้าไปสู่โลกสมมุติแบบสมจริงครับ หลายคนฮะคงอยากจะได้นะฮะอยากจะหามันลองเล่นกัน ด้วยความที่มันสามารถเล่นเกมนะฮะแล้วก็ออก action ต่างๆ ควบคู่ไปกับการเล่นได้ และด้วยความที่มันออกท่วงท่าได้เนี่ยนะครับบางคนครับก็เลยออกท่าทางเยอะเกินไปหน่อย จนเกิดอุบัติเหตุเตะโต๊ะเตะเก้าอี้กันเลยก็ยังมีครับ แต่ข่าวของเราในวันนี้นะฮะมันเกี่ยวกับเจ้าแว่น VR ครับที่ทาง Daily Mail เว็บไซต์ข่าวของต่างประเทศนะครับได้ออกมารายงานว่ามีเกมเมอร์ชาวเยอรมันในวัย สามสิบเอ็ด ปีคนหนึ่งครับ เกิดเหตุกระดูกคอหักครับหลังจากเล่นเกมที่ต้องสวมแว่น VR เป็นเวลานาน โดยเกมเมอร์ดวงชงรายนี้นะครับได้เข้าโรงพยาบาลหลังจากที่เขานะครับเกิดอาการปวดคอและไหล่อย่างรุนแรงครับในขณะที่เล่นเกม หลังจากการตรวจสอบโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยไลป์ซิกนะครับได้ระบุว่าเกมเมอร์ชาวเยอรมันวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้เกิดอาการกระดูกคอหักในขณะเล่นเกม VR เป็นเวลาหลายวันครับซึ่งพอเล่นนานเข้ามันก็เกิดการเคลื่อนไหวที่ซ้ำอยู่จุดเดิมเป็นเวลานานถูกไหมครับคนที่เล่น VR น่าจะพอเข้าใจดีว่ามันต้องก้มๆเงยๆบ่อยแค่ไหนและนี่เองครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกมเมอร์รายนี้เกิดอาการกระดูกคอหักและคุณหมอครับก็ยังบันทึกเอาไว้อีกว่านี่ถือเป็นเคสแรกเลยนะครับที่เล่น VR แล้วบาดเจ็บหนักขนาดนี้แต่ว่าทางแพทย์นั้นนะครับไม่ได้ระบุมาฮะว่าชายคนนี้เล่นเกมอะไรและใช้แว่น VR ยี่ห้อไหนเฮ้ยอยากรู้จริง ซึ่งหลังจากที่ทางแพทย์นะครับได้ทำการเอ็กซเรย์ชายคนนี้นะฮะก็พบว่ากระดูกต้นคอข้อ ซี เจ็ด ที่อยู่เหนือหัวไหล่ของเขาเนี่ยเกิดอาการร้าวรวมไปถึงแตกหักด้วยครับ โดยสาเหตุนะครับเกิดจากการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วบ่อยครั้งในขณะที่กำลังสวมแว่น VR เล่นเกมครับ โดยหมอนะฮะก็ได้ให้ชายคนนี้เนี่ยใส่เฝือกพยุงคอและอาการนะครับก็น่าจะดีขึ้นหลังจากผ่านไป สิบเอ็ดถึงสิบสอง สัปดาห์ โดยห้ามเล่น VR เลยนะครับต้องพักอย่างเดียวแล้วก็ทางดรเดวิดบาวนะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูกครับและการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลมหาลัยไลป์ซิกเนี่ยนะครับก็ได้กล่าวเสริมอีกว่าอาการกระดูกหักในครั้งนี้ครับมีลักษณะคล้ายกับอาการบาดเจ็บที่พบบ่อยในคนงานเหมืองหินในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ โดยพวกเขานั้นนะครับต้องเหวี่ยงของหนักขึ้นไปไว้บนไหล่ทำอย่างนี้ซ้ำๆจนทำให้เกิดกระดูกต้นคอนะครับหรือว่าข้อ ซี เจ็ด เนี่ยแตกหรือหักหรือว่าร้าวได้นั่นเองครับนอกจากนี้ครับยังพบในนักกีฬาวอลเลย์บอลรวมไปถึงนักกีฬาขี่ม้าด้วยและเพื่อความปลอดภัยนะครับกระทรวงธุรกิจพลังงานและยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมของรัฐบาลสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเนี่ยนะครับก็ได้ออกเตือนนะครับถึงอันตรายบางประการที่เกี่ยวข้องกับแว่น VR ให้ประชาชนนะครับได้รับทราบซึ่งก็ดูเหมือนว่าเจ้าแว่น VR เนี่ยนะฮะกำลังได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศอังกฤษครับก็เอาเป็นว่าใครนะครับที่มีแว่น VR หรือว่าเครื่อง VR เนี่ยนะครับกำลังเล่นอยู่นะฮะก็ ยังไงยังไงครับระมัดระวังกันเอาไว้หน่อยก็ดีนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ระวังเนี่ยเราอาจจะกลายเป็นเคสที่สองของโลกก็ได้นะฮะที่ต้นกระดูกคอพังจากการเล่นแว่น VR นะครับแต่ก็ไม่จำเป็นนะฮะที่อาการแบบนี้มันจะต้องเกิดกับแว่น VR อย่างเดียวนะครับใครก็ตามที่ทำอะไรแบบนานๆซ้ำๆนะครับผมโดยที่ไม่ได้กังวลถึงเรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็อาจจะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นได้บ้างเหมือนกันนะฮะยังไงก็หาเวลาพักผ่อนพักผ่อนออกกำลังกายปกติกันบ้างนะครับเกมเมอร์ทุกคนครับวันนี้ก็หมดเวลาของผมชมคุงลงแล้วครับกับ Online Station Scoop คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรยังไงยังไงรบกวนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งกันไว้แจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนื้อหาดีๆวงการเกมจากพวกเราวันนี้ผมขอตัวลาไปนวดก่อนนะฮะดีกว่าปวดเมื่อยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ